จังหวัดชลบุรีร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดหอการค้าและสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเตรียมจัดงาน CHONBURI PROUD EXPO สองพันยี่สิบสี่ ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุนในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ทุกหน่วยงานจะร่วมกันคัดสรรสินค้า จี ไอ สินค้าชลบุรีพราวสุดยอด เอส เอ็ม อี ของจังหวัดชลบุรีมาจัดแสดงพร้อมเปิดเวทีจับคู่ธุรกิจเพื่อขยายโอกาสการค้าการลงทุนเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสินค้าและบริการสู่มาตรฐานสากลสามารถแข่งขันในตลาดโลกงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีประชาชนและนักลงทุนที่สนใจไปร่วมชมงานได้